เร็ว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 
สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะปึ๊บมา
มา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 เร็ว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 
กล้องไม่โฟกัสเลย
เร็ว เร็ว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 พอพอเดี๋ยวสวย
เจอมันยังอยู่
หนึ่งสี่
เออเก็บกิน
สวัสดี
สาม
อะไรเนี่ย
ครับผม ตอนนี้ก็
เดี๋ยวมันโคกลางเลย
โอเค
อยากคิดเสร็จแล้วที่ว่าเราจะแก้ไอ้ส่วนข้างหลังตรงนี้
ยับจะโคกลางว่ะ นี่นี่เอาไปมาเป็นเป็นยึดไม้ยึดแล้ว
เรื่องเอาไปเชื่อมเอาเกียร์ก็ได้เดี๋ยว
เอา เออ เออไม้มันนุ่มๆเนี่ยให้มันเรียบๆไปแล้วก็ค่อยไม้ใส่
แล้วก็ ตอนแรกมันเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ตัดมันออกแล้วก็ทำให้เป็นแนวนอน
เออ เป็นแน่นอน
บอก
ทำไมไม่ยืน
บอลลู
เอ้าโรงแรมมาหรือเปล่า
ใหญ่เนาะ
ตอนแรกมันยืนแล้วไง
มาสองทิศแล้ว
เออ
เออเอ๊ะเอาไอ้ก้าวตัดให้ลูกเห็นไหมเดี๋ยวผมจะไปตัด
ผมไปเตรียมเซิร์ฟเวอร์ก่อน เตรียมเซิร์ฟเวอร์ก่อน
ผมไม่รู้นะว่าเห็นไหมทุกคน
ไอ้ก้าวแกะก่อนฮะทุกท่าน
ไอ้ก้าวทำอะไรไอ้ก้าว
เอาฉาก เดี๋ยวสักครู่ฮะ เดี๋ยวให้ไอ้ก้าวตัดก่อนนะฮะทุกท่าน
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวจะวาน
ไอ้ก้าวเออเราดูไอ้ก้าวไว้ก่อนนะครับ ไอ้ก้าว
ส่งมาส่งไม่กันหน่อยส่งส่งมาส่งส่งมาแม็กอะแม็กอะ
แม็กมาโบราณ
แม็กอยู่นะ
ตัวละห้าสิบบาทแม็กปลอมมาลูกพี่
เอออะไรอยู่
พร้อม ยิง
ตัดเท่าใดเนี่ย
เปิดฟังเพลงเหรอ
ฮะ
ฟังเพลงเหรอ
ฟังเพลงครับฟังเพลงเมื่อกี้
อืม
เออ
วัดเท่าไหร่อ่ะผู้ใหญ่
เดี๋ยวหามันจะกล้าไหนมันโตไหน
ตัดไปเยอะๆเลย
ฮะเอา
เปลี่ยนใบ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เรียงมันเรียง โอ้ มันเรียง
ฮะ
มันไม่เหมือน
เจ๊
ตลับซิมเราอยู่ไหนแล้วเนาะ
ไปชัดเจียไปชัดเจีย
ฮะ
กูสร้างเลยละเจีย
โอ้โห
จะมาดามอ่ะมามาดามอ่ะ
อ่า เดี๋ยวตอบไปก่อนก็ได้
เฮ้ยชัดมา กูชัดอยู่บ่
มาฮะทุกท่าน
นั่งบ่ไอ้นั่งไม่บ่
ทั้งหมด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เข้าสู่ช่อง
ไม่บอกน้ำหน่อย
เดี๋ยวทุ่มเลยอ่ะ
กัปตันดัมซิ่งครับ
ฮะ เอาน้ำหน่อย
มา ลุยเลย
อัดโต้นไหม
เออสมันเดี๋ยวเขาข้างล่างเราแต่งเอามันจะได้สวยช่วยขบวนพอดีไง
ไอ้หนูระดับน้ำ
ร้อยเท่าไหร่นะเบ๊
ยิง
อ่า
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สามจุดห้า
อันนี้รอรับน้ำก่อนใช่ไหม
เออน้ำหน่อย มันจะได้บนมันจะตรงพอดีไงข้างล่างไงนี่ก็แต่งข้างล่างจะแต่งข้างล่างอ่ะหรือเปล่า
รับน้ำ เห็นไหม ตรงนี้ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวผมเดินหาก่อน
นี่นี่ข้างบนนี่
ไม่มี
บนนั่งร้านนี่
ไม่มี ดูแล้ว
ฮะ
นู่นไงนักกัปตันข้างหน้านักกัปตันอะตรงนั้นอะเหลืองๆอะ
โอ้
เอาเนี่ย
โห ใครหาเจออย่างนั้น อ่ารำเราดียังไงข้างล่างก็ได้แต่งนะข้างล่างแต่งอยู่ได้แหละ
อ่าอ่าโอเค
อืมจะได้ขบวนชุดพอดีไง
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ กิน
เออ
อะไร
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวทาสีเก็บสีตรงนี้ก่อนเพราะจะได้ขึ้นมาฝาจะได้จะได้จบเลยเรา
อืม อ่ะ นะรอยเก้าตัดก่อนนะครับทุกท่าน อยู่ด้านนอกด้วยนะฮะ ไปยาวเลย
มา ต่อเลยครับ
อ่า
ต่อเลยป่ะ
ไป
ลุยแต่งนี้เลย
ไอ้เงา
สั้นไปเปล่า
ไอ้เงาเท่าไรเรื่องนี้
ยึดป่ะ
มันสั้น
ประมาณสอง
ได้ไหม
ผมก็ตามแล้ว
เซน
เบิ่งดูลองวัดดูมันสั้นเลย
มันห่างไป
ช่างสีในตำนาน
ไหนไหน
ไปตรงๆบานออกเนอะ
มันเหมือนมันบานออกนิดนึงอะ ครับ
อืม ต้องวัดทีละเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วมั้งเนี่ย
เออเอานี่เท่าไหร่นะ
อืม
หนึ่งซีซี
อืม
เออ เอา
หนึ่งสี่สี่
อืมอันนี้เอาไว้
วันนี้ช่างสีบอก
เดี๋ยวนี้
ช่างสีแล้ว
เออช่วงนี้
จะสีเป็นช่างที่ไม่เคยถนัดสักทีเลยอะ
มันไม่ได้ ไปใส่ช่องนั้น
วันนี้ช่างสีช่างสีชุดขาว
เอาไปงั้นแหละ เอาไปงั้นแหละไม่รู้เรื่องหรอกช่างสี
ข้ามไป
เบรกก่อนไหม
อืมรออีกเก้าคนนะฮะ
ใช่เดี๋ยวเดินไปเดินมาจะต้องไป
นี่ฮะ
เหล็กที่เรา
ระหว่างรอก็ดูลูกพี่เรา
เสริมขึ้นไปเมื่อกี้เนาะที่จะยึดไม้ระแนงเป็นไงเลยขอเก็บสีก่อน
อ่า
นี่คือช่อง YouTube บ่าวไทโซ่นะครับพี่
ครับผม
อ่า
อืม
ช่องช่องดัง
โอเคนะแบ่งงานกันทำ
โอเคยัง
พี่บ่าวลุยด้านนี้
อ่ะ
โอเคยัง
เดี๋ยวผม
พอยังล่ะ
ผมกับทีมงานบางส่วนจะ
พอยัง
ได้เป็ดยัง
ลุยด้านนี้กัน
<laughs> ไม่เจ้าพอยัง
ช่วยได้เป็ดเลยช่วยได้เป็ดทำไม
อ่า อ่าอ่าโอเคมา
โอ้นานๆนานๆชื่อพี่บ่าวจะได้ออกช่องนี้ทักทีนะ
โอ้
ได้เลย
ไม่ธรรมดานะนี่
ธรรมดา
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เบรกอยู่
โอ้ตายแล้ว
มากัปตัน
เอาฝากเนื้อฝากตัวครับผมบ่าวเทโซครับผม
ปิ้ง
ตาย
กินเลย
บ่าวเทโซครับ
ฝากตัวฝากเนื้อ
จับ
ได้ไหมเลีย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 
ต้องเรียนมันใช่ปะ
เลียเลียเลียไอ้น้านะเดี๋ยวนะไม่ได้ได้ไหม
ฝากเนื้อฝากหนังด้วยครับผม
เลียเลียเลียไปนี่
เลียเลีย เลียใบหนึ่งครับ
เลียได้แป๊บนึง
เลีย
เลียเลียหน่อยผมกลัวเลียเลียเลียเยอะเกินไป
เบรกก่อน
มันเปื่อยเลียเยอะ ผมชอบเลีย
เมื่อวานมีแต่คลิปสิบยี่สิบนาที
ชอบเรียนน้อยๆว่ะ
เออ
เมื่อวาน
เลียอะไร
เอาได้สคริปต์มานอนทุกวันเนาะ
เมื่อวานนอนทั้งวันเลยเหรอ
ได้สคริปต์เลยเฮ้ยแค่นี้เลย
มาถึงลุยงานทันที
เลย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 
เดี๋ยวเราเรียนนะครับผม
มาครับผม น่าจะได้แล้วทีนี้
เที่ยงนี้มีเฮ
เลียบางเสือ
เที่ยงนี้มีเฮ
คนกลาง
พี่บ่าวเผยแล้ว
ล่าสุดเที่ยงนี้มีเฮ
ไม่บอกโอ้ยติดมุมติดมุม
คืออะไรไม่บอก
ติดมุมนิดนึง
ตัดไม้ฝา
นิดนึงอ่ะยังไม่ได้นะพี่
ทำไมอะ
เดี๋ยวรอก่อน
เย้
ทุกคนจะพอ
ในบ้าน
หลายเรียแล้ว
มาสิรอบนี้น่าจะของจริงแล้ว
เรียหลายครั้ง
เป็นช่างสีชั่วคราว
เป็นจะเป็นเธอจะเป็น
เอาลงอีก
พลิกเป๊ะเลยนะ
เอาลงอีก โอ้โหสวย
สวยหรือเปล่า
กินเลย
นี่ไม่ต้องยิงก็ได้ มันอยู่แล้วนี่
โอ้
บ้านหลังนี้เสร็จไปแล้วเกินครึ่ง
อันนี้ป่า
โอเค
สวย
มาไอ้หนูตัด
จังซีในตำนาน
ยังไม่แปดนาทีเลย
อีกแล้ว
ฮะ
ได้ปะ
ตาย
ลุงเวลาลุงได้ไง
ได้ปะอุ๊ยอุ๊ยกดลงหน่อยโดดตัวถอยถอยถอยลงหน่อย
ไม่ทายถึงแปด
ขาตั้งนานทีให้แปดนาทีเล็กสองเส้นเอง
อืม
ยี่สิบนาทีเลย
เดี๋ยวเนาะ
ต่อ
เอาละครับผม
สักแผ่น
แล้ว
โอ้โหการยิงต้องมากเลย ก็มาขึ้นไม้ฝานะเดี๋ยวเราไปชมผลงานก่อน
วันนี้ต้องทำไปพักไปนะครับ FC เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคลิปยาวเกิน
อือหือ
เดี๋ยวคลิปยาวเกินทำให้เปลืองแบตเตอรี่นะ แล้วก็ทำให้ร่างกายมันล้าด้วยนะ
เดี๋ยวนาทียี่สิบยี่สิบบอก
อ่ากัปตันก็ยิงพุดพัดพุดพัดอยู่ตรงนี้
ครับผม ใช่ เดี๋ยวรอพี่ตัดก่อน
อ่า
สลับก่อน
กัปตันจะไม่ถ่ายคลิปยาวบอก
ใช่วันนี้คลิปสั้นดีกว่า
ไป ปึ๊บตัวตัวจับตัวนะจับตัวเลย
ตัดทุกตัวอยู่
สวยงาม
เอออย่างนั้นเออ
อืมแจ๋ว
ได้ไหมพี่
โอ้ เริ่มสวยเลย
เอาลงนะเอาขึ้นขึ้น
โอ้ ห้องเริ่มเป็นห้องแล้วนี่
อีกหน่อยหนึ่ง
ใส่ประตูมาก็โอเค ส่วน
เอาลง
ผีบ่าวก็ทาสีบอก
ได้ไหม
เดี๋ยวแล้ว
ขึ้นเนาะ
โอ้ อันนี้รอยอะไรนี่
ขึ้นอีก
อ๋อทาแล้วนี่หว่าตรงนี้
อร่อย
อ๋อสวย
นานแล้วลืมลืมลืม
โอเคเดี๋ยวตัว
โอเค
เอาไปตัดเอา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 มันเลย
ยิบ
เฮ้ย ไม่ลองไม่อ๋อ มันได้แล้วนี่เนาะ เพราะเราไม่ได้จับเนาะ ยิงเลยบ่
เดี๋ยวเลยตัดเลยมาตัดเลย
ขออีกสักแผ่นได้ไหมพี่
อ่ายิงได้ได้
มัน เรามีสว่านเอ้ย สว่านว่างพอดีเอาเลยป่ะล่ะ
ตกใจหมด
เอาเลยมาเลยตัดเลย
โอ้พี่บ่าวมาเลยนะท่าน มาเดี๋ยวผมจะไปยกไม้ฝาเชื้อ
เย็นเย็นอย่าสั่นอย่าสั่น
เดี๋ยวเข้าตาพี่อีกนะ
รามาก่อน นะเดี๋ยวไปยกไม้ฝาเชื้อรามาท่านผู้ชม
ไป
อ่ะ
โอเค ขออีกสักแผ่นนึง
อีกสักแผ่นหนึ่งเองแล้ว
ครับผม
หนึ่งสี่สามจุดแปด
ทำไปเรื่อยๆนะวันนี้ FC ทำไปพักไปด้วย
อ่า
นั่นแหละจะทำงานแบบนี้
เต็มเต็มที่อ่าอ่ะเดี๋ยวอีกสักแผ่นหนึ่งฮะทุกท่านเดี๋ยวเราค่อยลงนะฮะ
เรื่องเรื่องมาไป
โอ้ ของผมก็
ทำงานดูสิ
สิบนาทีแล้วงั้นก็ขอลงนะฮะเดี๋ยวค่อยไปช่วยน้องจับอีกทีหนึ่งนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ
นานไปก็ของเคยเก็บกวาดเล็กเรื่องเก็บกวาดไอ้นู่นนี่สะอาด